วันนี้ยายติ๋วจะ พาทำ ปูผัดผงกะหรี่นะคะ ปูมาจ้ะสามเกลอแล้วค่ะเด้อปูมาปูหน้ายายติ๋วว่าจะปนบ่ปนจะมาผัดใส่กันจ้ะ ใส่หมูสามชั้นนะคะ จ้ะยายติ๋วก็จะเอาหมูสามชั้นลงก่อนจ้ะ นะคะ จ้ะ ยังไงบดไว้ ต้องเอาไว้สักคน ต้องตะหลิวหน่อยจ้ะ <laughs> จ้ะ ขวดน้ำมันออกก่อนแล้วค่ะเด้อ จ้ะ ปูผัดผงกะหรี่นะคะ เย็ดเดี๋ยวก็จะใส่น้ำมันหล่อนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ไม่ใส่เยอะนะคะ จ้ะเพราะไอ้น้ำมันออกจักหน่อยจ้ะ ให้หมูสุกพอตึงๆ จ้ะ เย็ดดิวจะผัดแบบบ้านๆบ่ใส่พริกเผานะคะ ไม่ใส่พริกเผาค่ะ ใส่ไข่สองฟอง ไข่สองฟองกับผงกะหรี่นะคะ จ้ะ แบบง่ายๆแบบบ้านๆเฮาเนาะค่ะเนาะ จ้ะ จ้ะโขลกพริก พริกกับกระเทียมนะคะ เย็ดจะเฮ็ดเผ็ดได้เด้อมื้อนี้น้องผ้าวาอยู่จ้ะ คลิปช็อตนี้ยายเย็ดจะทำตอนสุกแล้วนะคะ อันนี้ขอเป็นคลิปยาวโอ้พี่น้องก็สิ หอมหุยหุยใส่ดังเนาะ จามเด้อจ้ะเด้อ ท่านเทือจาม เหยาะน้ำมันลงค่ะนิดนึง จ้ะ ยายก็จะคั่วพริกให้มันหอม จ้ะ กะกะว่าให้หมูมันสุกจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ จ้ะ สามสั้นยายเอาน้ำใส่ตุนให้สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ ตุนให้สุกก่อนนะคะ อันนี้ยายก็ปรุงแล้วแล้วจ้ะ ไข่ ไข่ ผงกะหรี่ไข่สองฟองนะคะผงกะหรี่ จ้ะซอสปรุงรสอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ รอผัดอย่างเดียวค่ะ นะคะ เดี๋ยวยายติ๋วจะเอาปูลงก่อนนะคะ เอาลงหมดเลย จ้า เออ จ้าผัดเลยค่ะ หมูนี่ต้องสุกก่อนนะคะปูนี่แล้วเขาก็กินดิบได้เนาะค่ะเนาะจะปูผัดผงกะหรี่นะคะ ผัดให้ปูเหลืองก่อนนะคะปูม้าจ้า ปูม้าจิ๋วค่ะ ตั้งแต่ผัดสุดก่อนพุ่นละ จ้า เติมน้ำนิดนึงค่ะ ผัดปู ปูผัดผงกะหรี่สามเกลอนะคะ ทั้งหมูสามชั้น ปู ปูนาแล้วก็ปูม้านะคะ นี่ผักใส่ย่ายมีต้นหอม หอมหัวใหญ่ ขึ้นช่ายจ้ะยายติ๋วเจ้ามันจะเหลืองแล้วค่ะได้ยายติ๋วเจ้าหัวหอมหัวใหญ่ลงก่อนจ้ะ นี่นะคะ หอมหัวใหญ่ลงก่อนเลยค่ะ กับหัวหอมตัวนี้นะคะ จ้ะ อันนี้เอาไปโรยที่หลังค่ะ มาค่ะผัดกันค่ะ โอเคแล้วนะคะ ปูม้าสุกแล้วนะคะ นี่ ยายติ๋วก็ เอาลงเลยค่ะน้ำซอสที่เขาตีไว้เอาลงเลย จ้า ลงเลย ผงกะหรี่ก็อยู่ด้วยกันจ้า ยายติ๋วก็เติมน้ำ ใส่นี่นิดนึงจ้า จ้า อึ๊บ ลงเลย คนค่ะคน มันแล้วก็เด้อน่ากินบ่คะ ผงกะหรี่ลงไปแล้วนะคะ สีสันก็จะสวยขึ้นนะคะ จ้า นี่จ้ะ น่าทานไหมเอ่ย พี่น้องจ๋าน่าทานไหม จ้ะ ยายก็จะเหยาะน้ำตาลนิดนึง จ้ะ เพราะว่า ยายไม่ใส่ผงชูรสนะคะใส่แต่รสดีจ้ะหนึ่งช้อนชา นี่น้ำตาลหนึ่งช้อนชานะคะ สองค่ะ พอนะคะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ พวกซอสพวกน้ำปลายายติ๋วก็ใส่ใน ตอนปรุงรสอะ เดี๋ยวเขาก็จะมาซีมกันเนาะค่ะเนาะ ขาดเหลือยังเขาค่อยสิใส่จ้ะ น่ากินบ่คะ น่าทานไหมเอ่ย ปูผัดผงกะหรี่สามเกลอค่ะ หืม ขอเหยาะซอสฝาเขียวด้วยนิดนึงนะคะ จ้ะ น่ากินบ่คะ จ้ะ หอมลงเลยค่ะ หอมขึ้นช่ายนะคะ ลงเลย ตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อค่ะเด้อมากินน้ำยายติ๋วเด้อเอาถ้วยเอาจานมาจ้า ปูม้าหกตัวนะคะ ปูหน้าย่ายว่าจะซื้อมานั่นนั่น ไว้ ปู ข้าเจ้าขัวว่าจะมาแก้วว่าท่านทุกไปพ่อจ้า มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆน้ำกันได้อจ้าเด้อ ปูผัดผงกะหรี่ความนัวก็ได้แล้วเด้อค่ะเด้อ อืม ยายเฮ็ดน้ำคลุกคลิกหน่อยนึงนะคะ จ้า น่าทานไหมคะยายติ๋วขอจบคลิปนะคะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อที่มาผัดปู ปูผัดผงกะหรี่กับยายติ๋วจ้า ขอบคุณมากค่ะ love love ทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า